กลายเป็นข่าวเศร้าที่ทำเอาแฟนละครและเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างพากันส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม เมื่อคู่รักชื่อดังหลุยส์สก๊อตและนุ่นรมิดา ประภาสโนบล ได้ส่งจดหมายเรียนเชิญสื่อมวลชนอย่างเป็นทางการเพื่อเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวอัปเดตเรื่องการสูญเสียที่เกิดขึ้น ซึ่งสร้างความตกใจให้กับผู้ที่ติดตามข่าวสารเป็นอย่างมากตามรายละเอียดในจดหมายเชิญระบุว่าในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท ห้องประชุมบัญชาล่ำซำ อาคาร สอง ชั้น หก โดยมีแพทย์หญิงปานวาดหานอมร สูตินรีแพทย์ แพทย์เวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท และนายแพทย์ณัฐเกียรติอภิวสุ แพทย์เฉพาะทางด้านเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์จาก พี ดับเบิลยู เอส Clinic Bangkok เป็นผู้แถลง ส่วนนุ่นหลุย ขออนุญาตงดตอบคำถามและสัมภาษณ์สื่อมวลชนต่อมานุ่นรมิดากับสามีหลุยส์สก๊อตตั้งโต๊ะแถลงข่าว โดยนายแพทย์ณัฐเผยว่าผมเป็นแพทย์ที่ดูแลพี่นุ่นตั้งแต่ช่วงฝากครรภ์มาโดยตลอด ตลอดเวลาที่ฝากครรภ์มา คุณนุ่นเป็นผู้หญิงที่เก่งคนหนึ่งเลยครับ ที่มาฝากครรภ์ตามนัดสม่ำเสมอ มากับคุณหลุยส์ทุกครั้งในไตรมาสแรก ซึ่งการประเมินทุกอย่างอยู่ในเกณฑ์ปกติมาโดยตลอด แต่อย่างที่เคยทราบกันดีครับว่าคุณนุ่นเคยมีประวัติของการมีเนื้องอกในมดลูกมาก่อน และเคยผ่าตัดเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว ซึ่งนั่นเป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ทางทีมแพทย์เอง และคุณนุ่นคุณหลุยรับทราบข้อมูล เฝ้าระวังและความเสี่ยงนี้มาโดยตลอด จนเข้าสู่ไตรมาสที่สามใกล้คลอด ติดตามถี่ขึ้นทุกสัปดาห์ ประเมินน้ำหนักตัวทารก ประเมินทารก และการบีบตัวของมดลูก ซึ่งการบีบรัดตัวของมดลูกในช่วงไตรมาสสุดท้าย ไม่มีความผิดปกติ หรือมีการหดรัดตัวของมดลูกใดๆครับในระหว่างนั้นเราได้มีการประสานงานกับทีมโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทครับ เพื่อวางแผนการคลอดอย่างที่ได้แจ้งไปช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา และเพื่อว่าจะมีเหตุการณ์ฉุกเฉิน เช่น ปวดท้อง เจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด ที่นุ่นสามารถเข้ารับบริการรักษาที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทได้อย่างท่วงที ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากโรงพยาบาลเป็นอย่างดีครับจนกระทั่งในวันที่เกิดเหตุ สิบ มกราคมที่ผ่านมา อายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนด แต่คุณนุ่นมีอาการเจ็บครรภ์ คลอดก่อนกำหนด และปวดท้องรุนแรง จนวูบเกือบหมดสติ ผมได้รับการประสานงานจากคุณหลุยในวันนั้น ผมก็รีบวางแผนและประสานงานกับทีมโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท เพื่อให้มารับตัวโดยฉุกเฉิน และทางโรงพยาบาลก็เข้ามารับตัวและรักษาได้อย่างทันท่วงทีเลยครับจากนั้นแพทย์หญิงปานวาดเล่าว่า ช่วงสายๆของวันที่ สิบ มกราคม คุณหมอนัดได้โทรมาแจ้งว่าคุณนุ่นมีอาการปวดท้อง โรงพยาบาลเลยประสานรถพยาบาลฉุกเฉิน รวมถึงคุณหมอฉุกเฉิน ออกไปรับคุณนุ่นที่บ้านค่ะโดยคุณหมอฉุกเฉินที่ไปกับรถพยาบาลโทรมาแจ้งว่า ณ ขณะนั้นคุณนุ่นมีภาวะความดันโลหิตที่ต่ำมาก หัวใจเต้นเร็วมากๆ เริ่มมีอาการหายใจเร็ว ร่วมกับที่คุณหมอนัดเคยแจ้งก่อนหน้านี้ว่า คุณนุ่นเคยผ่าตัดนำก้อนเนื้อที่มดลูกออก ทำให้มีแผลที่ตัวมดลูกค่ะ เมื่อรวมจากประวัติได้ทั้งหมด ทางทีมเลยสงสัยว่าน่าจะมีภาวะมดลูกแตกค่ะซึ่งทำให้เสียเลือดในช่องท้องเยอะมาก และเป็นสาเหตุที่ทำให้ความดันโลหิตต่ำลงค่ะ ทางทีมจึงได้เตรียมห้องผ่าตัดฉุกเฉิน เตรียมคุณหมอผ่าตัด คุณหมอเด็ก คุณหมอดมยา เพื่อให้การรับการรักษาอย่างทันท่วงที ทันทีที่คุณนุ่นมาถึงค่ะเมื่อคุณนุ่นมาถึงที่โรงพยาบาล เราได้พาคุณนุ่นไปยังห้องผ่าตัดเลย เพราะคิดว่ายังไงก็ตามจะต้องได้รับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วนค่ะ และตอนนั้นเราได้ทำการอัลตราซาวด์ค่ะ เพื่อประเมินสัญญาณชีพในครรภ์ และตอนนั้นเราตรวจไม่พบสัญญาณชีพของทารกในครรภ์แล้วค่ะ แต่เราจำเป็นที่จะต้องตัดสินใจผ่าตัด เพื่อให้การรักษาและ save ชีวิตของคุณแม่ไว้ก่อนค่ะณตอนนั้นเราได้ทำการผ่าตัดคลอดทารกออกมาค่ะ และพบว่ามีเลือดในช่องท้องปริมาณมาก เมื่อตรวจที่ตัวมดลูกดู พบว่ามีแผลขนาดใหญ่ เป็นแผลปริแตกที่บริเวณด้านหลังของมดลูกค่ะ ซึ่งมีเลือดออกจากบริเวณนั้น น่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเลือดออกในช่องท้องปริมาณมาก และทำให้เกิดความดันโลหิตต่ำค่ะ ทางทีมได้ทำการเย็บซ่อมตัวมดลูกที่ฉีกขาดค่ะ ใช้เวลาในห้องผ่าตัดประมาณ สาม ชั่วโมง ก็สามารถหยุดเลือดที่ออกจากแผลได้ค่ะ รวมถึงคุณหมอดมยา ก็ได้ให้เลือดและน้ำปริมาณมาก เพื่อรักษาสัญญาณชีพให้คงที่ค่ะ จนณชุดนั้นสัญญาณชีพทุกอย่างก็พ้นระยะวิกฤตค่ะ แต่เนื่องจากมีการเสียเลือดปริมาณมาก คุณนุ่นยังจำเป็นต้องได้รับการรักษาต่อในห้อง ไอ ซี ยู เพื่อให้เลือดอย่างต่อเนื่อง และเพื่อเฝ้าระวังภาวะแทรกซ้อน หลังจากที่ให้เลือดในปริมาณมากค่ะโดยหลังจากนั้นเราพบว่าคุณนุ่นมีอาการน้ำท่วมปอด ซึ่งเกิดจากการที่ได้รับเลือดและสารน้ำในปริมาณมากค่ะ จึงไม่สามารถถอดเครื่องช่วยหายใจได้ ณ ขณะนั้นก็มีทีมแพทย์สหสาขาวิชาชีพ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอ ไอ ซี ยู คุณหมอโรคปอด คุณหมอโรคเลือด และคุณหมอโรคติดเชื้อ เป็นทีมเดียวกันในการดูแลรักษาในวันนั้นค่ะจนสัญญาณชีพเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ภาวะน้ำท่วมปอดดีขึ้น สามารถนำเครื่องช่วยหายใจออกด้วยได้ค่ะ ใช้เวลารักษาใน ไอ ซี ยู ประมาณ สี่ วันค่ะและหลังจากนั้นคุณนุ่นยังจะต้องรักษาต่อเนื่อง เพื่อฟื้นฟูร่างกายในโรงพยาบาล โดยรวมคุณนุ่นได้รับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลาทั้งหมด หก วันค่ะ และสามารถกลับบ้านได้ค่ะ นุ่นรมิดาเผยทั้งน้ำตา โดยมีหลุยส์สก๊อตนั่งน้ำตาคลออยู่ข้างๆ เรื่องทุกอย่างก็เป็นแบบนี้ค่ะ เกือบไม่ได้มีโอกาสมานั่งคุยกับพี่ๆแบบนี้แล้วเนอะ ส่วนสาเหตุก็เกิดมาจากมดลูกแตกจากที่เคยผ่าตัดมาค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้กำลังใจตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เราไม่รู้จะตอบแทนทุกคนยังไง ต้องขอโทษที่เราไม่สามารถตอบขอบคุณทุกคนได้หมด แต่เราเห็นทุกอย่างนะคะ นุ่นไม่อยากให้ทุกคนเศร้าไปกับข่าวนี้ เพราะมันผ่านเวลามาแล้ว ที่ผ่านมานุ่นเศร้ามาพอแล้ว แล้ววันนี้ที่เราแถลงข่าว เพราะอยากให้ทุกคนได้ฟังความจริงที่มันเกิดขึ้นกับนุ่น ไม่อยากให้ทุกคนไปนั่งนับว่า หนึ่ง สอง สาม มันเป็นแบบนี้แบบนี้ มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเรา มันไม่ได้หมายความว่าจะเกิดขึ้นกับทุกคนที่ตั้งครรภ์ในไตรมาสสุดท้าย มันแค่มาแจ็คพอตที่เรา ก็ถือว่านี่ก็เป็นอุทาหรณ์เรื่องหนึ่ง เป็นสัญญาณเตือนให้คนที่เคยผ่าตัดเหมือนนุ่นให้ระวังตัวมากขึ้น แต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนเนอะ สุดท้าย นุ่นว่าพี่ๆคงอยากถามนุ่นว่า แล้วอนาคต นุ่นหลุยจะเป็นยังไงต่อ คือตอนนี้เราโฟกัสในเรื่องของสุขภาพนุ่นมากกว่า เพราะจากที่เสียเลือดไปเยอะ นุ่นก็ต้องฟื้นฟูร่างกาย ส่วนถ้าจะถามว่านุ่นอยากจะมีลูกกันอีกไหม มันยังมีความหวังอยู่ค่ะ ไม่ใช่ว่าวันนี้นุ่นจะไม่มีลูกแล้ว นุ่นแค่คิดว่าจะเลือก จะมี หรือจะโฟกัสที่ชีวิตคู่ดีกว่า ตอนนี้ยังให้คำตอบอะไรไม่ได้ รู้แค่ว่าคนที่อยู่วันนั้น และรักนุ่นที่สุด ก็น่าจะเป็นหลุย เพราะเขาต้องผ่านการรับรู้ข้อมูลที่มันไม่รู้ว่าจะไปคู่ หรือจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นให้เวลาเราให้กำลังใจเราผ่านจุดนี้ไปให้ได้ เพราะนุ่นคิดว่ามันไม่นานหรอกค่ะ คือนุ่นเคยสูญเสียมาเยอะ นุ่นว่าชีวิตเราต้องไปต่อได้ เราจะกลับมามีรอยยิ้ม และมีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ นุ่นขอวอนทุกๆคน อยากให้เห็นใจเรานิดนึงเนอะ น้องไม่อยู่แล้ว ไม่อยากให้พี่ๆขึ้นรูปน้อง เราไม่อยากเห็นรูปน้องบนสื่ออีกแล้วอ่ะ เห็นแค่รูปเราก็พอ พร้อมร้องไห้ออกมา และทิ้งท้ายว่าขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะนอกจากนี้ หมอเบนซ์นายแพทย์โคสิตเอี้ยวฉาย แพทย์ชำนาญการศัลยกรรมจมูกโรงพยาบาลมาสเตอร์พีซ ให้ความรู้ผ่านโซเชียลเพื่อคลายข้อสงสัย เหตุใดทารกที่ครบกำหนดคลอดแล้ว ถึงเสียชีวิตกระทันหัน นายแพทย์โคสิตระบุว่าการที่ทารกเสียชีวิตในครรภ์โดยเฉพาะเมื่ออายุครรภ์ครบกำหนดมักเกิดจากสี่อย่าง ซึ่งไม่ได้พูดเฉพาะกรณีของหลุยกับนุ่นดังนี้ สาเหตุสี่ข้อพรากชีวิตทารกในครรภ์ หนึ่ง เกิดจากตัวทารกเอง ถ้าฝากครรภ์และดูดีมาตลอดก็เป็นไปได้น้อย แต่อาจจะมีโรคหัวใจหรือความผิดปกติทาง ดี เอ็น เอ บางอย่างที่ตรวจไม่พบ สอง เกิดจากสายสะดือหรือรกอาจมีการเสื่อมหรือรอกก่อนกำหนดของรก แต่กรณีนี้คุณหมอที่ฝากครรภ์อาจจะต้องอัลตราซาวด์เห็นตั้งแต่แรก ซึ่งมันอาจจะไม่เฉียบพลันขนาดนั้น ถ้าจะเกิดขึ้นได้เร็วแบบไม่รู้ตัว สายสะดือเป็นสาเหตุที่เจอได้บ่อยเช่น การพันของสายสะดือเป็นปมแน่น หรือตัวสายสะดือมาพันทารกบริเวณคอ ทำให้ทารกเสียชีวิตแบบเฉียบพลันได้ สาม เกิดจากตัวคุณแม่ เช่น ภาวะครรภ์เป็นพิษ เบาหวานรุนแรงขณะตั้งครรภ์ ซึ่งอันนี้ก็ต้องตรวจพบก่อน หรือโรคประจำตัวอื่นๆ สี่ Sudden Intrauterine Unexplained Death Syndrome สาเหตุที่พบบ่อยที่สุด ภาวะที่ตรวจสอบแล้วไม่ทราบสาเหตุแน่ชัด ซึ่งกรณีนี้หากอยากรู้ว่าเป็นอะไรจริงๆแล้ว ก็สามารถทำการชันสูตรทางพันธุศาสตร์ได้ ทำให้สามารถพบสาเหตุได้เพิ่มเติม ยี่สิ เปอร์เซ็นต์ ย้อนเส้นทางชีวิตคู่ซึ่งนุ่นยอมรับแต่งงานเข้าในวัย สามสิบเจ็ด นุ่นเล่าในรายการสามแซ่บด้วยว่าตอนอายุ สามสิบแปด นุ่นเคยตั้งท้องธรรมชาติเกือบจะ สาม เดือน แต่สุดท้ายก็ช็อกมาครั้งหนึ่งแล้ว เป็นแผลใจ ผลอัลตราซาวด์ไม่พบหัวใจน้องแล้วทำให้กลัวและหันใช้ชีวิตทางการแพทย์ให้หมอช่วยในการตั้งครรภ์ ก่อนที่ทั้งสามีภรรยาจะเริ่มมุ่งมั่นในการมีทายาท พยายามเก็บไข่มาตลอด แต่ก็เกรดยังไม่แฮปปี้ จนต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ ทั้งศึกษาเรื่องการกินคลีน ลดน้ำตาล เสริมวิตามิน งดปาร์ตี้ ตอนก่อนถ่ายพรหมลิขิต เคยใช้วิธีการแพทย์ พอช่วงเข้าสามเดือนเหมือนกัน คิดว่าเขาโอเคแล้ว ไปเข้าห้องน้ำแล้วเดินซื้ออาหาร เหมือนเลือดไหล สุดท้ายก็หลุด ส่วนการตั้งท้องล่าสุด หลังใช้วิธีการแพทย์เสร็จแล้ว นุ่นไม่ได้เดินเลยสามเดือน อยู่บนเตียงและเดินเข้าห้องน้ำ นอนนิ่งๆ ไม่อยากเสียใจอีก หลุดน้องคนที่สอง ก็ฉีดกระตุ้นไข่ใหม่ แต่ก็ถ่ายละครไปด้วย ทำให้เครียด แต่สุดท้ายก็ได้ไข่ที่สมบูรณ์ ด้านหลุยเคยบอกว่าตอนน้องคนที่สองหลุดไป นุ่นร้องไห้คุยกับคุณหมอ เป็นคำพูดที่ติดใจเรา ขอพูดว่าคุณหมอตกลงนุ่นมีลูกไม่ได้ใช่ไหม ทำให้รู้สึกเป็นแผลตรงนั้น กลัวว่าเขาจะคิดว่าทำให้หลุยผิดหวัง หลุยคาดหวังไว้เยอะ แต่พอมาท้องนี้ก็ดีใจมากก่อนนุ่นในวัย สี่สิบสอง ก็ลุกขึ้นมาสู้อีกครั้ง ขอเก็บไข่ครั้งสุดท้าย กระทั่งนัดอัลตราซาวด์ครั้งแรก หลุยจะคอยตรวจกล้องที่บ้าน ดูแลนุ่นตลอด กระทั่งมั่นใจตอนท้อง ห้า เดือน ถึงประกาศลงโซเชียล เพราะเจ็บมาเยอะแล้ว นุ่นเคยระบุกำหนดคลอดไว้ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แต่ถ้าครบ สามสิบเจ็ด วีค อาจจะมาช่วงกลาง หรือปลายมกราคม หกเก้า สุดท้ายวันนี้ ทั้งหลุยและนุ่นก็พบกับการสูญเสียอีกครั้งแบบไม่ทันเตรียมตัวและเตรียมใจ ทีมข่าวขอส่งกำลังใจพร้อมโอบกอดแบบแน่นๆให้กับทั้งคู่ ผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้โดยเร็วที่สุด และขอให้คุณนุ่นและคุณหลุย สุขภาพร่างกายแข็งแรงกับการเริ่มต้นมีลูกอีกครั้ง